เฮ้ย เฮ้ย ใครมาวะ
จะไหลแล้วมันเลือด
พี่ครับ พี่ครับผมผมขอนั่งด้วยได้ไหมพี่
เอาเชิญเลยเชิญเลย
เฮ้ยเดี๋ยว
เอ้ยเป็นใครเนี่ยเออ
เอ็งเป็นใครเนี่ย
อ๋อเป็นเป็นนักธุรกิจครับเป็นคนเอ่อเขาเรียกว่าเอ่อเอามาขายไปครับ
ซื้อมาขายไปใช่ป่ะ
ก็ก็ไม่เชิงครับเป็นเอามาขายไปดีกว่าครับ
เออ เออ
คือเอ็งลุกลี้ลุกลนนี่เอ็งหนีใครมาเนี่ย
คือกลัวครับกลัวคือผมหนีตำรวจมาเออ
หนีตำรวจมาทุกคนมา
เออ
เฮ้ย
เฮ้ยคือยังไงพี่ตำรวจมาพี่
ตำรวจมา เรา ตำรวจมา
ยังไงพี่
ช่วยด้วย
ยังไงครับยังไง
เฮ้ย
จับผมเลย
อ่ะ ยังไงอ่ะครับพี่
จับ ตำรวจมา
มึงจะหลบทำไมมึงเป็นตำรวจ
เอาเหรอ
เออ
เป็นตำรวจแล้วเนี่ย
เวน
ตกลงพี่เป็นตำรวจเหรอ
ใช่พี่เป็นตำรวจเองน้อง
พี่ ทำไมพี่เป็นตำรวจวะพี่ไม่สงสารพ่อแม่เหรอ กว่าแม่จะเลี้ยงพี่มาจนโตเนี่ยแม่ต้องอุ้มท้องมาเก้าเดือนพี่ไม่สงสารแม่พี่เหรอวะเฮ้ยคนอย่างนี้แม่งน่าเห็นใจได้ไงวะพี่พี่คิดถึงแม่พี่ดิพี่โตมาขนาดนี้เพื่อนล้อเป็นตำรวจเป็นตำรวจพี่ไม่อายเหรอวะ
เพื่อนผมก็เป็นตำรวจเหมือนกันพี่
ครับผม
ก็เพราะมึงไง
เออใช่
มึงเป็นตำรวจมึงทำเพื่อนมึงเป็นตำรวจติดแล้วจะติดกูปะเนี่ย
เฮ้ยโอ้โหโอ้โหว้าวว้าว
เฮ้ยเป็นกูกูเสียใจนะเนี่ย
เออ
อายคนอื่นเขา
เออพี่พี่
กูอาย
แม่ พี่
พี่แม่งมาหนักเลยว่ะ
แป๊บนึงมึงถอดชุดให้เขาใส่เลย พี่ครับเป็นตำรวจไม่ได้เป็นโรคนี่ตำรวจเป็นตำรวจเราเป็นอะไรบอก
เบาหวานครับเบาหวานครับ
บอก ครับ
เนี่ยไอ้กูรอดอกเนี่ยอยู่เนี่ย
นี่เป็นตำรวจเป็นตำรวจเป็นตำรวจเราเป็นอะไร
เฮ้ยเอามาดิ
บอกให้ standby รอไงเดี๋ยวเขาต้องมาจี้
โอเคโอเค อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวฟังพี่กระซิบ
ผูกติดตัวไว้เลย เออน่ะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
มือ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 พันมือ
มา โอเค เดี๋ยวนะไอ้น้องลุกลี้ลุกลนดูท่าทางผิดปกตินี่ทำงานอะไรทำงานทำการอะไร
พอดีว่าผมเป็นรับมาขายไปไงครับที่บอกไปแล้วไงพี่
เฮ้ยทำธุรกิจดีดิ
ทำเพื่ออ่อนโอ้เดี๋ยวพูดจะไม่เชื่อผมถูกชะตาพี่นะผมให้
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยน้องเฮ้ยเฮ้ยไม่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 อย่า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 
เอาไม่รับเหรอ
อย่าอย่าไม่เออ
เออจริงเหรอพี่ เฮ้ยพี่
เฮ้ยไม่ได้ไอ้น้อง
เฮ้ย อะไรวะพี่ เออพี่โอเค
เออเออท่านครับใกล้จะถึงวันเด็กแล้วครับมีอะไรจะช่วยเหลือกันบ้างครับ
โอ้ยเป็นคนใจดีด้วยก็พอดีที่บ้านเอาไว้ขัดสิวนะ
อุ้ย
ก็แบ่งไปให้แล้วกันนะ
โอ้โหขัดนี่ขัดสิวเนี่ย
อันนี้อันนี้รับวันนี้ได้เลยเหรอ
ได้ครับผมไม่เป็นไรครับวันเด็กวันเด็กไม่เป็นไรครับ
อ๋อ
อันนี้วันเด็ก
นี่คุณทำอะไรอ่ะ ฮะ
เอา
คุณอย่าลืมนะเราเป็นอะไรเป็นตำรวจคนของประชาชนไม่ใช่ให้ใครเอาเงินเอาของมายัดให้เราเราก็รับนะกว่าคุณจะเป็นเนี่ยมันลำบากท่านครับ ถ้าท่านมีอะไรพวกผมรับใช้ท่านบอกนะครับ
เฮ้ยสบายมาก
ครับท่านครับ มีสักเส้นไหมครับท่าน
นวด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 
ได้ครับท่านโธ่
กำลังพอดีมันเมื่อย